สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool พบกันในวันนี้ในเรื่องราวของ Blue Connect Blue Connect คืออะไร คือตัวเครื่องมือ วัดคุณภาพน้ำได้หลายพารามิเตอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น temp เป็น pH เป็นค่าเกลือแล้วก็เป็นค่าคลอรีน นะครับ Blue Connect สามารถวัดนะครับ โดยการใช้เจ้าตัว Blue Connect ตัวนี้นะครับ จุ่มลงไปในน้ำแล้วก็ ดูค่าพารามิเตอร์ต่างๆนะครับ อยู่ทั่วทุกมุมโลกได้ภายใน mobile phone นะครับ โทรศัพท์มือถือของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสุดยอดของมันนะครับ แกะออกมาดูแล้วก็ ดูวิธีการใช้งานมันนะครับ เปิดออกมาก็จะพบเจ้า Blue Connect ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือตัวที่จะลอยอยู่ในน้ำนะครับ ตัวนี้สามารถลอยได้แล้วก็ อาจจะมี รูสำหรับยึดนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการให้มันลอยไปนะครับ ไกลนะครับ จนยากที่จะดึงมันกลับมาได้นะครับ หรือว่าถ้าสระเล็กๆก็อย่างที่บ้านผมนี่ก็ปล่อยเลยก็ได้นะครับ ไม่ซีเรียสนะฮะ โอเค ส่วนนี้ลอยน้ำนะครับ ส่วนตัวโทรศัพท์มือถือก็ของเราเองนะครับ ที่สามารถโหลดแอปพลิเคชัน Blue Connect ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาปล่อยลงน้ำกันเลยนะครับ พร้อมกับดูนะครับแอปพลิเคชัน Blue Connect ในโทรศัพท์มือถือนะครับ ผมจะปล่อยลงน้ำไปเลยนะครับ โอเค ตัวนี้สามารถวัดได้ สี่ พารามิเตอร์ด้วยกันหลักๆนะครับ เราก็เข้าแอปพลิเคชัน Blue Connect นะครับ ที่เราดาวน์โหลดมาแล้วเรียบร้อยนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับจะขึ้น หน้าจอนะครับ ถ้าเรา ผ่านการเซตต่างๆ แล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้าจอให้เราดูนะครั้งล่าสุดที่เราวัด แปด นาทีที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวแรก temperature นะครับ ตัวที่สอง pH นะครับ ตัวที่สาม โอ อาร์ พี หรือวัดเทียบค่าคลอรีนนั่นเองนะครับ แล้วก็ salt นะครับ ตัวนี้ค่าเกลือ เราสังเกตนิดนึงนะครับ ตัวจุดสีแดงนะครับ แถบแดงก็คือ คุณภาพน้ำแย่ไม่ดีนะครับ ตัวสีเหลืองๆส้มๆ ตัวนี้คือ warning นะครับ เริ่มเตือนนะครับ ส่วนตัวสีน้ำเงินก็คือ good นะครับ ก็คืออย่างตัวอุณหภูมิเนี่ยนะครับ เราตั้งไว้ที่นะครับ ประมาณสัก ยี่สิบ ถึง นะครับ ประมาณ สามสิบ นะฮะ ส่วนตัว pH เราตั้งอยู่ เจ็ดจุดสอง ถึง เจ็ดจุดหก ตอนนี้มันอยู่ที่ แปด นะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับ เริ่มเยอะแล้วก็เริ่มเตือนนะครับ ตัวนี้ โอ อาร์ พี ผมตั้งไว้ที่ต่ำๆนะครับ ตัวนี้ หกร้อยสิบ ถึง หกร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ส่วนตัวค่าเกลือนะครับ ผมตั้งเซตไว้อยู่ที่ หนึ่งนะครับ หนึ่งถึงสอง แกลลอนต่อลิตรหรือ หนึ่งพัน ถึง สองพัน พี พี เอ็ม นั่นเองนะครับ ทำไมผมจึงตั้งไม่เหมือนคนอื่นนะครับเพราะว่าสระว่ายน้ำของผมมันเป็นระบบน้ำแร่นะครับควบรวมกับระบบเกลือนะครับค่าเกลือของผมนั้นใช้นิดเดียวนะครับนี่คือค่าที่ผมต้องการผมสามารถดูนะครับพารามิเตอร์ต่างๆเนี่ยนะอยู่มุมไหนของโลกก็ได้นะครับโดยผ่านแอปพลิเคชัน Blue Connect นะครับที่โทรศัพท์มือถือนะครับ ตัวนี้มันสามารถเล่นได้หลายอย่างนะครับเราจะเข้าไปสู่ที่เมนูการเซตค่าก็ได้ก็เข้าไปที่เครื่องหมายนะครับเซตตัวนี้นะครับ โอเคมันก็จะขึ้นนะครับหน้าจอโอเค My Swimming Pool นะครับ Blue Connect อ่า นะครับให้เราดูถ้า My Swimming Pool ก็คือ โอเค มันก็จะไปให้เราเซตค่าสระของเรากรณีที่เราสามตัวนี้ นะครับเราสามารถวัดเอาตัวมันเนี่ยไปวัดที่สระอื่นได้นะครับก็โดยการนะ เปลี่ยนชื่อสระเปลี่ยนขนาดสระตัวนี้วอลลุ่มสระนะครับก็ให้เราคีย์ข้อมูลเข้าไปได้นะครับตัวนี้ผมสระของผมสี่สิบแปดคิวนะครับเราจะใส่กว้างยาวนะครับได้แล้วก็มาคำนวณให้เองนะโอเค นะครับ จริงๆแล้วนะครับตัวเจ้า Blue Connect นี้สามารถทำได้หลายอย่างนะครับวัดค่าอุณหภูมินะครับวัดค่า พี เอช วัดค่าเกลือแล้วก็ค่าคลอรีนนะครับ เราจะอยู่ที่มุมไหนของโลกก็สามารถ ดูคุณภาพสระว่ายน้ำของเราได้นะครับเพราะนั้นเรา ถึง มีความมั่นใจว่าสระว่ายน้ำของเรานั้นปลอดภัยอยู่ตลอดนะครับถึงแม้ว่าเวลาที่เราไม่อยู่บ้านนะครับ ถ้าค่าพารามิเตอร์ต่างๆนั้นมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าคลอรีนก็ดีค่าเกลือก็ดี นะครับถ้าเปลี่ยนแปลงไป ถ้าค่าคลอรีนต่ำเครื่องเกลืออาจจะไม่ทำงานนะครับหรืออาจจะมีฝนลง นะครับต่างๆเราสามารถวิเคราะห์ได้มันมีโหมดที่สำหรับวิเคราะห์ให้นะครับเป็นพารามิเตอร์ในตอนถัดไปนะครับผมจะลง detail ในการเซตปรับเซตค่าต่างๆโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งสำหรับตอนนี้มีเท่านี้สวัสดีครับ